บรรยากาศอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแฮมแล้วนะครับผมท่ามกลางบรรยากาศสายฝนแล้วก็ <laughs> ตกทั้งวันเลยนะครับผมตกลงมันหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนนะครับผม วันนี้นี่แล้วก็เอ๊ะ วันนี้คนละฉานไรน้ำผักมานะครับน้องภาษาเหนือเรียกน้ำผักภาษารัฐฉานเรียกว่าอีเม็ดนะครับ ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไร มันก็คือผักกาดรองนี่แหละครับผม แล้วก็คนละฉานก็จะย่างหมู ปิ้งหมูกินกับชิ้นย่างนะครับผมนี่หมักมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็มีนี่นะครับผมชูรส เกลือ หอมหัวใหญ่ผักชี อันนี้กินกับนะครับผมถั่วผักยาวแล้วก็มะเขือ วันนี้เขาให้มาแล้วนี่แล้วก็เป็นพริกกับอันนี้ แล้วก็แค่เอามายำใส่หอมหัวใหญ่ใส่มะเขือ เดี๋ยวเรามาย่างกินก่อนนะครับ ผมมาย่างกินก่อนแล้วก็ ฝนก็ตก นี่เลยกล้องโอ้ไฟแรงไปหรือเปล่า แล้วก็ยำตัวนั้นต่อนะครับผมกินกับยำอีเม็ด บรรยากาศอย่างนี้นะครับผมมันใช่เลยครับ ตกครึ้มๆแบบนี้กินย่าง นี่มายำอีเม็ดก่อนครับยำอีเม็ดก่อนครับผม คน ภาคกลางนี่น่าจะไม่ค่อยรู้นะครับเนาะเดี๋ยวภาคเหนือนี่เขาเรียก อย่างเขา น้ำผักครับผมยำน้ำผัก ภาษารัฐฉานก็อีเม็ด เรียกผักกาดนี่แหละเขาทำนะครับผมนี่แล้วก็ เขาก็จะยำกันแบบนี้นะครับผม ใส่พริกนี่เขาให้มาแล้ว อันนี้จะเป็นพริกเผา คั่วแล้วนะครับผม ใส่นิดหน่อย พริกก็เราชอบเยอะก็เราก็ใส่เยอะนะครับผม เขาแถมมาให้แล้ว ใส่นิดหน่อย เดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วก็ หอม ใส่มะเขือหนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็ชีนิดหน่อยนะครับผม ผักชีนี่สวย ใส่แบบนี้แล้วก็ ผงนัวนิดหน่อยนะครับผม เกลือครับ ใครเคยกินบ้างเม้นบอกด้วยนะครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ ชอบกินมาก กับหมูปิ้ง มารอหมูสุกแล้วนะครับผมหมูก่อนปิ้งหมูก่อน หมูไหม้แล้วนะครับผม โอ้นี่ ไปยำต่อ มาครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่แล้วก็หมูสุกหรือยัง เอาหมูมาก่อนเอาหมูมาก่อนหมูนี้สำคัญกว่าโอ้โหโอ้โหไม่ดีฮะตากล้องนี้ มานี่ย่างไว้นี่ก่อน ต้องกินแบบร้อนๆฝาฝนแบบนี้นะครับผม ขอชิมตัวนี้ก่อนนะครับอีเม็ด อีเม็ดภาษาราชาอีเม็ดอันนี้เป็นน้ำผัก เหมาะอีน้ำเนื้อคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอม มันเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวจนกินไม่ได้ครับผมอร่อยมากแล้วใส่หอมแดงใส่ต้นหอมผักชีลงไปโอ้โหเข้ากันดีมากคุณผู้ชม สูตรนี้อร่อยมากครับ เจ้านี้อร่อยต้องซื้อมาอีกมา กินกับถั่วฝักยาวดูมะเขือก็มีผักชีก็มีครับผมอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ เสื้อกันหนาวก็ ออกไม่ได้ สุดๆครับผม หมูปิ้งด้วย ลูกหวานลูกสาวไปไหนหมด น้องแมว อร่อยมากครับ หมู นี่ย่างมาให้ตากล้องครับผม จบคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ